อันเปาเดิมแรกมันอังเปาอะกว่าเนาะอังเปาเดิม
อังเปาอันเปาอันเปา เราไม่ขอนี่ คนจีนมากับการเปา
น้ำหนักเยอะเกินไปอันนี้ใต้หลงใต้หลงเลย
หมดแล้วนะ ตอนนั้นได้ทั้งกี่ลูกได้
ตอนนั้นประมาณสัก100 ลูกหรือว่า70-80 ตรงนั้น
น่านยิงเปลือกบางยิงต้นแก่ใช่ใช่ค่ะยิงบางก็ มันปลูกตุ่มลมน้อยมัน
ร่วมป้องนี่อันนี้ตอนชื่อมาเล็ดควาย
มันจะมาที่
ในหนองเพลงของป่า
โอ้
เอ้ไหม
ผู้ใหญ่ก็มาผู้ใหญ่ก็มา
โอ้โหมา
ก็จะแล้ว
ปกติไม่ได้เชื่อตัด
บางไม่บาง
แล้วก็เคี่ยว
มัน เรามันไม่จบอ่ะ
ตูนกาแฟ มาแล้ว
ไม่ใช่ก่อนนะ
นี่ตายช่วยอย่าตายช่วยกูมากูยุ่มจึงใต้รู้
ยืนมาทางนี้ยืนมาทางนี้ยืนมาทางนี้ยืนมา
บางพิมพ์เลยนะ
ยกเล็บยกเดียว
ความลงเลยความลงเลย
เราบางพิมพ์เลย
บางพิมพ์เลยเปลือก
ถึงพอดีใจถึงบน พอจะ
โอ้
ขันหนังมาเลยทางโก้ยโก้อะ
ต้นไปกินด้วยเจ้าชวนมากินด้วย
โอ้เดี๋ยวเริ่มชิมเลย ไม่เละไม่เละ
อันนี้ มันว่าอันนี้เนาะ
มันเนี่ย
ผมไม่หวาน
แต่บอกไงเต็มปาก
นี่แบบกบๆไม่ใช่
อย่างนี้เลย
ป้านเลย
แต่ว่าดินฟ้า
ถ้ามันอ่อนมันนั่นนะคือเสียความรู้สึกเลย
ไม่ใช่อวยนะ
กินเลย กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆกินธรรมชาติ
ที่ว่าเพิ่งหล่นมีสักลูกไหม
เยอะจัง
เนี่ยเพิ่งเริ่มหนังเพน ไม่เป็นไร ไม่เป็น เนี่ยนะ
วันนั้นมีอาจารย์เล่น
เรียนเกาะยาว
ใส่ตัวหน่อย TikTok หน่อย TikTok ได้ TikTok เอาใส่ตัว เอาดูปูใหญ่เป็นหนึ่ง
1 2 3 ปิดตุ้ง
ปลูกมาเราสัก30 กว่าปีเลยแหละเรียนนี้เนาะ
ครับ
ปั้นเขาเอามาจากนู้สุราษฎร์ที่โคน
ครับ
มันเป็น ม่อนทอง การยาวและชะนีสามทิ้ง
ครับ
เพราะว่ารสชาติอันมันดีกว่าที่อื่นก็ว่าแกกับแกดีเนื้อมันรสชาติดีกว่าที่อื่นพอเขามาซื้อ คุณสุราษฎร์ก็มาซื้อปกาเนาะถึงกับ คนเห็นไหมมาลิ
ชุมพรนครสวรรค์
นครสวรรค์ก็มาเอาไล่เถียวเลย
ค่ะเปลือกจะบางแต่ที่กทรายก็ไม่พอง
ครับ
ซึ่งเน็ตกะหลีบ
ครับ
รสชาติมันหวานมัน
แล้วก็ความได้เปรียบของลักษณะทุเรียนเกาะเราก็คือ เนื้อรสชาติดีนะคะ แล้วก็เนื้อแห้ง นะคะ เนื่องจากว่า เราอยู่กลางเกาะนะคะ เราก็ได้รับ อิทธิพลของน้ำทะเลที่ล้อมรอบอะค่ะทำให้ มีความเค็มของน้ำทะเลซึมซับเข้ามาในพื้นที่ทำให้ รสชาติมันเข้มนะคะ หวานอร่อยค่ะ ใครได้ทานทุเรียนเกาะยาวต้องติดใจค่ะ